แม่โชว์หน่อย ไหนไอไอ
ได้อีกอ่ะ
เอาเอาลอตเตอ อ๋อครับ
มันยังไม่ทันแต่งงานหรอก
เออ
กองสลากนี่ครับ
อืม
แต่งแล้วค่ะ
ไปแจ้งความแล้วใช่ไหม
จ้า
อืมแต่จะไปรับที่ไหนเลยแล้วแต่ท่านรองนายก
จ้า
อืมครับผม
ฝัน
ฮะ
สงสารคนขายเฉยๆ
โอ้เขามาขายถึงบ้าน
ขายอยู่นู่นที่ทำงานรักษาคนป่วยนะ
ที่พักพิงครับที่พักพิงคนป่วย
ที่พักพิงไอ้ผู้ติดโควิดนี่ไหม
จ้า
อืม แล้วแล้ว
เขาเขาสร้างที่จะเอาคนป่วยมาพักนะ
ครับ
ไปไปทำงานช่วยเขา
อืมครับแล้วไงถึงได้เลือกเอาใบนี้ครับแม่ครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หยิบเองหรือเขาหยิบให้ครับแม่
หยิบเอง
อืมหยิบเอง
เขาหาแต่สิบสองกันหมดหมดฟูงแหละแต่ฉันไม่หาอะไรฉันหยิบเอาห้า
ทำทำไมถึงเลือกเอาใบเดียวเลยแม่
กลัวจะไม่มีอันตั้งอยากเล่นกลัวอยากเล่นใต้ดินใจกับเขาอีกจะนะ <laughs> มึงเอาไหนห้าศูนย์เดี๋ยวกลัวเลขมันอั้นอีกมาอย่างนี้
เออแล้วแล้วใต้ดินถูกเท่าไหร่แม่
ไม่ได้ซื้อ
ถูกตัวเดียว
<laughs> ก็บอกหยอกกับเพื่อนมันสนุกสนุกนะ
เออ
ก็เลยพูดกับเพื่อนอยู่คนหนึ่งว่าถ้าฉันถูกรางวัลที่หนึ่งจะเรียกแกเป็นคนแรกก็เรียกเอหลีเมื่อวานเรียกไปเรียกแล้ว
ซื้อพอได้ฟัง
ฮะอันพวกเพื่อนๆก็หาสองหนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อแล้วแม่หา
ฉันเอาห้าศูนย์กับศูนย์ห้า
เพราะอะไรถึงชอบเลขนี้ครับแม่ครับ
<laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ได้ฟันมาได้อะไรเลย
เออชอบเลขนี้
สงสารคนขายไม่มีใครซื้อให้
เขาเหลือกี่ใบ
เต็มแผง
เขาเหลือเต็มแผง
อ๋อแต่แม่เลือกเอาใบนี้กี่ใบเดียว
ใบเดียวก็หยิบออกมาสองเลยขอส่งเขาคืนใบหนึ่ง
อ๋อครับร้อยหนึ่ง
<laughs> จ้า
ครับ แล้วแล้วแล้วทีนี้ตรวจตรวจแล้วเจอเป็นยังไงครับแม่
เฉยๆฉันไม่ได้ตรวจสะใภ้ตรวจให้
เอาลูกทอยตรวจ
จ้า
พอถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นยังไงครับแม่ครับ
เขาขอร้องแต่ฉันไม่ร้องฉันนั่งเฉยอยู่ <laughs> คนอื่นเขาสั่นแต่ฉันไม่สั่นไม่กลัวอะไรเลยคนอื่นเขากลัว
แม่ปกติ
ที่ได้มานี่แม่แม่จะไปทำอะไรครับแม่ครับ
ทำบุญมั่งช่วยนี่ช่วยชิ้นในบ้านนี่แหละ
ทำบุญทำทานนะแม่เนาะ
ครับแกสายบุญครับ
จ้า
อ๋อสายบุญเนาะ
จ้า
อ๋อเป็นคนค้ำวัดบ้านตาเอกอยู่นะ อ๋อถ้า
ชอบทำบุญ
อืมครับผม
แต่ไม่เคยได้ทำเยอะหรอก ที่ละห้าร้อยสามร้อยสองร้อยเป็นไงเป็นงั้นแหละ
นอกจากทำบุญแล้วจะเอาไปทำอะไรต่อครับแม่ครับ
<laughs> ก็เก็บไว้แหละ
แบ่งให้ลูกไหมแบ่งให้ลูกชายให้ลูกหลาน
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรลูกเขาก็อยู่ได้ทุกคนละ
อ๋อเก็บไว้ทำบุญอย่างเดียว
จ้า
อ๋อครับผม